มาเจอกับพี่แจ้งเหมือนเดิมค่ะ ปั้นสุขภาพดีกับ Kusuma in Korea นะคะ แล้วก็อยากสุขภาพดีต้องมีวินัยนะคะ เพจของพี่แจ้งก็คือการ ดูแลสุขภาพคุยกับเรื่องกับสุขภาพนะคะ เรา วิธีการกินผักผลไม้หรืออาหารการกินนะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินทำอย่างไรให้กินกินอย่างมีสุขภาพ กินอย่าง มีวินัยนะคะทำอย่างไรให้เราได้ประโยชน์สูงสุดพูดกันคุยนะคะว่า กินแบบไหนมันถึงจะดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้พี่แจงทำมานานแล้วนะคะยี่สิบกว่าปีแล้วอะค่ะก็ โดยผลพวงมาจากพ่อนะคะ เพราะว่าเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยเราก็ไม่อยากเป็นเราก็เลยเออ เออแล้วเราอีกอย่างหนึ่งเราก็ปกติก็ชอบดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ก็คือการป้องกัน อย่างไรให้เราไม่ให้เป็นโรคร้ายแรงแล้วก็คือเขาบอกว่ามันเกิดจากการกินเราก็ต้อง ฝึกปฏิบัติลองทำดูนะคะพี่แจงก็ ฝึกดูแล้วก็ทีนี้ก็เลยเอามาถ่ายทอดนะคะว่าเอามาพูดมาคุยกันนะคะเพื่อจะได้มีประโยชน์สูงสุดจากคนที่ คนอื่นเผื่อมีคนอื่นมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาช่วยแชร์กันนะคะว่า ตัวแต่ละคนทำแบบไหนมันจะได้ดีเพราะว่าเรามาช่วยกันพูดกันคุยว่าแต่ละประโยชน์มันมันแต่ละคนก็จะได้ผลต่างกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าร่างกายของแต่ละบุคคลก็มีหนึ่งเดียวในโลกใช่ไหมคะก็ไม่มีร่างที่สองร่างสามร่างสี่ใช่ไหมคะก็คือแต่ละคนก็คือ การเกิดของแต่ละคน มันเซลล์พวกกลุ่มเซลล์พวก ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ แต่ละคนมันก็จะต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะมันมันก็จะ คือไม่มันแต่ละคนกินเหมือนกันแต่ก็ไม่มีประสิทธิภาพก็ได้ประสิทธิภาพในการดูแลสุขภาพก็คือต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็เลยจะต้องมีการพูดคุยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าการที่เราจะพูดคนเดียวเออทำคนเดียวอะไรพวกนี้นะคะพี่แจงก็คิดว่าอืม เนาะพูดถึงเนาะเอามาพูดมาคุยนะคะวันนี้นะคะพอดีพี่แจงพูดเรื่องแครอทนะคะมาสาม สามวันแล้ววันนี้วันที่สามวันนี้ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องการกินนะคะ เรื่องการกินกินอย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงเรารู้ว่ามันกินมันดีอย่างไรแต่วิธีการประกอบอ่ากินแบบไหน ประกอบอาหารแบบไหนมันจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดใช่ไหมคะหลายเพจเราหาความรู้กันมานะคะเพราะว่า บางถ้าเผื่อมีใครมีข้อมูลดีๆก็มาช่วยพูดช่วยคุยมาช่วยแชร์กันได้นะคะพี่แจงก็ยินดีมากๆเลยนะคะเพราะพี่แจงก็ไม่ได้ใช่ผู้รู้แต่เอาตามที่ตัวเอง เข้าใจนะคะแล้วก็คือไม่ได้เป็นหลักวิชาการเกินไปเรารู้ว่ากินอันนี้ดีอะดีแค่นั้นเองแต่จะให้ลึกซึ้งโหแบบ เหมือนกับ นักวิชาการทางการแพทย์หรือพวก ที่เกี่ยวกับโภชนาการโภชนากรหรือกับโดยตรงอะไรพวกนั้นอ่ะมันจะคงพี่แจงคงไม่ขนาดนั้นนะคะเอาเข้าง่ายๆรู้ว่ามันมีประโยชน์พูดเท่าที่พอได้คิดว่าเราเข้าใจว่าโอเคมันดีแบบไหนทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเอาเข้าใจง่ายๆนะคะแบบบ้านๆเรากันนะคะแบบบ้านๆเหมือนพี่แจงนี่แหละค่ะอืมแครอทนะคะมันมีวิตามินสูงมีเบต้า
รู้อยู่แล้วว่า
แคโรทีนนะคะ แคโรทีนสูงมากวิตามิน A สูงนะคะมีลูทีนมี ไลโคปีนใช่ไหมคะคือสูงมากนะคะ และมันมีผลดีต่อดวงตาเพราะว่าเพิ่มกับวิตามิน A ทีนี้เราจะทำอย่างไรนะคะมาการประกอบอาหารอย่างไรให้เราได้ วิตามินที่มันมีอยู่ในตัวแครอทเนี้ยมันจะได้ดีที่สุดนะคะพี่แจงก็มีสี่วิธีในการที่จะมา พูดมาคุยนะคะมาลองนำเสนอแนะดูนะคะอันดับแรกนะคะก็คือผัดในน้ำมันนะคะ ผัดในน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยในการดูดซึมเบต้าแคโรทีนนะคะร่างกายจะสามารถดูดซึมได้มากนะคะเพราะว่า คือเบต้าแคโรทีนนี่นะคะมันไม่สามารถละลายในน้ำได้นะคะมันก็ละลายในในน้ำมันนะคะเราก็เลยผัดในน้ำมันเรามันจะได้เพิ่มวิตามิน เอ ก็ยิ่งสูงยิ่งขึ้นแล้วก็ร่างกายก็สามารถดูดซึมได้มากยิ่งขึ้นเช่นกันนะคะเนี่ยค่ะนี่คือข้อแรกนะคะก็คือผัดในน้ำมันทำให้สุกด้วยน้ำมันนะคะมันก็เราก็จะได้วิตามินสูงนะคะและก็เพิ่มในการดูดซึมได้ด้วยวิตามินสูงด้วยนะคะนี่คืออันดับแรกนะคะข้อที่สองนะคะทีนี้ก็คือ เปลือก ทุกโดยโดยผักนะคะผักผลไม้โดยส่วนใหญ่นะคะส่วนมากมันก็จะมีประโยชน์นะคะมีสารอาหารมากโดยที่เปลือกนะคะแล้วก็มันก็ มีมีเบต้าแคโรทีนในในตัวของแครอทเนี่ยนะคะมันจะช่วยมันมี มันจะช่วยในการ ยับยั้งหรือต้านทานสารอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาในร่างกายนะคะมันในร่างกายของคนเรานี่นะคะมันก็จะเพราะว่าสารอนุมูลอิสระเราไม่สามารถควบคุมได้มัน มันพวกควันพิษพวกเอ่อ สารเคมีหรือว่าฝุ่นต่างๆที่มันเข้ามาในร่างกายนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระนะคะเราต้องมีอาหารสารอาหารที่เราเพื่อจะช่วยต้านทานพวกนี้มันก็จะดีทำให้ร่างกายของเราป้องกันนะคะโรคหรือหรือว่าสารพิษต่างๆที่เข้ามาในร่างกายนะคะนี่คือการกินให้ได้ อย่างสูงนะคะก็คือกินทั้งเปลือกนะคะอย่าลืมทั้งทั้งเปลือกนะคะถ้ากินสุกด้วยนะคะเพราะว่าถ้าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าสุกด้วยแล้วก็กินทั้งเปลือกด้วยได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมคะนะคะต่อมาข้อที่สามนะคะวิธี ทีนี้การปรุงนะคะในการปรุงอาหารจากแครอทนี่นะคะเราก็คือหั่นทันทีนะคะล้างล้างให้ดีนะคะล้างให้ดี ให้สะอาดเรียบร้อยก็หั่นหั่นแล้วก็ปรุงควรปรุงทันทีไม่ควรหั่นหรือใส่ตู้เย็นหั่นแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นแล้วค่อยมาปรุงอีกทีนึงตัวนี้เนี่ยคือตัวสารอาหารตัวนี้นะคะมันจะสูญสูญสลายไปนะคะเพราะว่าวิตามินจะสูญสลายไปเพราะว่า มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนใช่ไหมคะมันเป็นออกซิไดซ์ใช่ไหมคะมันจะเป็น มันจะทำมันรวดเร็วแล้วมันก็ลดวิตามินลงนะคะไม่อยากให้คือหั่นแล้วก็ทำทันทีนะคะวิตามินจะได้ไม่สูญสูญสลายไปกับเพราะว่ามันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนใช่ไหมคะในอากาศที่สี่ก็คือนะคะ คือคือตัวนี้นะคะมันไอตัวแครอทนะคะ อย่าเวลาเราจะทำผลน้ำผลไม้นะคะน้ำผลไม้หรือ ปรุงปรุงอาหารอย่างนี้นะคะคือไม่อยากให้ผสมไม่อยากให้ ผสมกับผักหรือผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะเพราะว่าตัวในแครอทมันมีเอนไซม์ในการทำลายวิตามินซีนะคะถ้ามันผสมผสานกันนะคะถ้าผสมผสานกันคือถ้ากินแครอทคือน่าจะเป็นน้ำแครอทอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะแต่เขาก็มีผู้แนะนำนะคะมีหน่วยโภชนากรเขาแนะนำอยู่ว่าถ้าใส่มะนาวหรือน้ำส้มเข้าไปก็จะพอช่วยได้บ้างนะคะอ่ามันก็จะพอที่จะยับยั้งได้บ้างนะคะเขาบอกนะคะมันก็จะอาจจะช่วยได้บ้างก็ลองทำดูนะคะอันนี้คือข้อมูลนะคะที่พี่แจงหามานะคะประมาณนี้นะคะพี่แจงก็พยายามหาข้อมูลแล้วก็ก็จะทำตามที่เราได้ข้อมูลมาเพราะว่าเราก็อยากกินอาหารให้มันได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดสูงสุดที่สุดและในการดูดซึมร่างกายของเราให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าร่างกายของคนเรายิ่งอายุมากเท่าไหร่นะคะการดูดซึมร่างกายของประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายมันก็บกพร่องลงเรื่อยๆใช่ไหมคะก็เราก็คือทำให้ดีที่สุดเพราะว่าร่างกายของเรามีร่างกายเดียวในในโลกนะคะไม่มีร่างสองร่างสามอย่างที่แจงบอกคือเราต้องดูแลอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ต้องรักสุขภาพของเรานะคะเราก็ดูแลด้วยความรักนะคะร่างกายของเราก็จะ เติบโตแล้วก็ เติบโตแข็งแรง คือด้วยความรักนะคะเพราะว่าเราดูแลด้วยความใส่ใจมันก็จะอยู่กับเราแบบนานๆเพราะก็อย่างที่พี่แจงบอกว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่ามหาศาลสำหรับเราร่างกายขอให้เราร่างกาย มีสุขภาพที่ดีและก็แข็งแรงไม่มีโรคมีภัยไข้เจ็บถือว่าคุณมีลาภอันประเสริฐนะคะวันนี้พี่แจงก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาเจอ กันครั้งต่อไปจากรับข้อมูลต่อไปแล้วกันนะคะวันนี้พี่แจงก็ข้อมูลจะจบแค่นี้แล้วเราค่อยเจอกันครั้งต่อไปนะคะ그럼오늘안녕히계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이. สวัสดีค่ะ.